สวัสดีค่ะชาว YouTube วันนี้จะพามาดูบ้านเนาะ เรามีโครงการที่จะทำเป็นที่พักผ่อนเล็กๆน้อยๆของเพื่อนๆหรือว่าญาติๆ เราก็เลยจะขยายถนนหน้าบ้าน เรามีทางเข้าอยู่สองทาง เราจะทำให้ทางเข้าทั้งสองทางนี้เชื่อมต่อกัน แล้วก็ทำด้านล่าง ทำเป็นสองชั้นนะคะ ด้านชั้นด้านล่างเนี่ยจะให้เป็นทางเดินระหว่างระหว่างร่อง เราเราจะทำเป็นร่องสวนเล็กๆ ปลูกต้นไม้ปลูกผักผสมผสานกันไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็น้องหมา โอ๊ะโอ๊ะ ก็ค่อยๆทำกันไป ทีละนิดทีละหน่อยค่ะ ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆ เราก็นึกอยากจะมีร้านค้าเล็กๆเหมือนกันนะคะในอนาคต เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเล็กๆ มีแปลงนาเล็กๆ เอาไว้ให้เด็กๆลงมาเล่นมาฝึกกัน มาฝึกปลูกข้าว มันก็เป็นความฝันเล็กๆของพวกเราเนาะ มีร้านอาหารเล็กๆ มีที่พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับญาติหรือว่าเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดินเราซื้อเขานะคะ เราซื้อเขา อันนี้ดินสองวัน สองวันเราเพิ่งจะได้แค่เก้า เก้าสิบกว่าคันเองค่ะ ดินค่อนข้างที่จะมาไกลก็ยังไม่รู้ว่ากี่วันถึงจะ ถึงจะได้ครบก็ตากแดดแจกตั๋วกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าความฝันของเราจะเป็นจริงได้ไหมในวันข้างหน้าอันใกล้นี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ